สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ วันนี้กับผมอาทิตย์กองแก้วนะครับที่รับผิดชอบในรายวิชาวิเคราะห์อัญมณี เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดูพลอยแท้พลอยเทียมโดยเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการสังเกตอย่างไร ในกรณีที่เราไป เจอพลอยสักเม็ดหนึ่งแล้วอยากไว้ครอบครอง นะครับแต่เราต้องมีหลักการ ในการที่จะวิเคราะห์ยังไงให้ได้เบื้องต้นว่าเป็นของแท้ของเทียม อุปกรณ์มีง่ายนิดเดียวครับผมใช้กลูป สิบเอ็กซ์ นะก็คือเป็นกล้องขยายขนาด สิบเอ็กซ์ นั่นเองเพื่อที่จะสามารถมองเข้าไปด้านในได้ลึกซึ้งกว่านะครับ ในข้อแรกนะครับที่พูดถึงก็คือ เรื่องของพลอยแท้เนี่ย พลอยแท้เนี่ยฮะ สิ่งแรกที่จะมองคือเรื่องมักจะมีตำหนิ เป็นเรื่องธรรมดาครับอย่างในพลอยเป็นนี้ที่เป็นทับทิมแอฟริกานะครับอาจจะ มองดูเล็กไปนิดหนึ่งนะครับแต่เราดูว่าข้างในเนี่ยฮะถ้าเรามองผ่านเข้าไปปุ๊บเราจะเห็นว่าตำหนิของเขาค่อนข้างมากเลยนะ และตำหนิของเขาก็เป็นตำหนิที่ค่อนข้างที่จะไม่มีทิศทางอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้ากลับกันนะครับในพลอยสังเคราะห์นะครับอย่างเม็ดนี้เขาจะทำสังเคราะห์เลียนแบบ Royal Spy นะครับก็คือเป็นบุษราคำนั่นเองนะ เวลาเรามองเข้าไปข้างในเนี่ยมันจะสวยกิ้งใสไปเลยไม่สามารถที่จะมีตำหนิอะไรเลยเพราะว่าการผลิตในกระบวนการเข้ามาอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใน ในการทำสังเคราะห์บางตัวนะครับเขาก็ทำให้สังเคราะห์ตรงนั้นนะมีรอยตำหนิได้เหมือนกัน แต่ก็อยากให้พวกเราสังเกตว่ารอยตำหนิที่เกิดจากการสังเคราะห์นั้นนะครับ มักจะมีรูปแบบที่ค่อนข้างแน่นอนมีการเชื่อมโยงกันนะแล้วก็มีทิศทางที่ชัดเจนแน่นอนนะครับเหมือนกระจกแตกหรือกระจกร้าวนั่นเองนะครับอย่างเม็ดนี้นะฮะเป็นการกระบวนการเกิดโดย วิธีฟรักนะโดยนายซาทัมทำขึ้นมาเขาจะทำพลอยชนิดนี้เป็นตัว เทียมทับทิม ทำได้แตกนะฮะแต่ว่าจริงข้างในในลักษณะรอยแตกของเขาเนี่ย ก็จะมีรอยแตกแบบลักษณะการเชื่อมโยงนะฮะเป็นโค้งเว้าเหมือนกันนะแต่มีการเชื่อมโยงต่อเนื่องกัน ทั่วถึงพูดง่ายๆนะซึ่งมันจะเปรียบเทียบกับไอ้ตัว ตัวพลอยแท้เนี่ยมันมีรอยแตกจริงนะฮะแต่ว่าลักษณะการเชื่อมโยงเนี่ยเขาไม่มีเขาจะแตกในจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับนั่นคือข้อแรกนะครับ ในข้อที่สองนะครับ พลอยแท้เนี่ยสีไม่สม่ำเสมอ เราจะเห็นว่าพลอยเม็ดเดิมเนี่ยฮะเราจะเห็นว่าสีของเขาเนี่ยอยู่ในจุดตรงก้นบ้างตรงอะไรต่างๆแล้วแต่แล้วแต่เขาจะเกิดขึ้นมา เขาจึงต้องมีการเขาเรียกว่าตั้งน้ำ ตั้งน้ำก็เพื่ออะไรฮะเพื่อให้สีของพลอยเด่นขึ้นมาด้านหน้านั่นเองนะครับเรียกว่าการตั้งน้ำนั่นเองตรงนี้คนโกนพลอยเขาจะมีความถนัดนะครับ ถนัดที่จะในการตั้งน้ำเพราะว่าสีไม่สม่ำเสมอพอไม่สม่ำเสมอเมื่อไหร่นะครับ จะต้องทำไงให้มันสวยขึ้นก็คือการตั้งน้ำให้สีมันขึ้นข้างหน้าให้ได้นะครับซึ่งถ้ามาเทียบกับพลอยสังเคราะห์นะ พลอยสังเคราะห์เนี่ย ในการทำสีเนี่ยสีเขามาจะสม่ำเสมอทั้งเม็ดเลยอย่างเม็ดนี้นะ สีแดง นะครับสีแดงมากแล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าไอ้สีแดงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสีมันค่อนข้างสม่ำเสมอไม่ว่าทิศทางใดเพราะตรงนี้ไม่ต้องตั้งน้ำนะฮะมาเป็นแท่งแล้วหั่นแล้วก็ เขาเรียกว่าตัดเสร็จแล้วก็โกลนออกมาได้เลยสีเขาค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับซึ่งจะแตกต่างจากพลอยพลอยจริงนะที่มีสีอยู่ตรงหย่อมใดหย่อมหนึ่งก็แล้วแต่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อที่สองในการหลักการวิเคราะห์แบบง่ายๆนะครับ ข้อต่อมานะฮะข้อต่อมา พลอยแท้เนี่ย ถ้าพูดตามหลักแล้วนะครับเขา เมื่อเขาโดนแสงไฟเนี่ยฮะเมื่อโดนแสงไฟ สีเขานี่จะจืดลงอย่างที่ผมบอกนะสีมันจะจืดลงจากคนเดิมมากเลยพอสมควรนะครับถ้าโดยเฉพาะยิ่งจะเป็น ซัฟไฟร์ที่มาจากศรีลังกา เมนี้ถ้ามองผ่านแดดสีเขาจะแทบจะ แทบจะไม่มีพูดง่ายๆนะสีจะหายไป อันนี้เป็นกระบวนการทางธรรมชาติของเขาทีนี้เรามาเทียบว่าถ้าเป็นพลอยแท้ เป็นลักษณะนั้นแล้วอันนี้พลอยเทียมจะเป็นยังไง พลอยเทียมเนี่ยเมื่อเรามาส่องผ่านแสงสว่างต่างๆสีเขายิ่งสดนะยิ่งสดยิ่งสวยเข้าไปอีกนะมันมีความสดใสสีนี่สม่ำเสมอทุกอย่างเลยก็เลยทำให้ ตัวนี้มีความโดดเด่นและสวยงามเพราะว่าพลอยสังเคราะห์ถ้าไม่สวยเนี่ยมันก็ไม่มีใครอยากจะมองอยู่แล้วนะครับจึงทำออกมาให้สีได้สดใสทั้งเม็ดนะ อย่างเม็ดนี้เหมือนกันนะที่ทำเทียมแบบบุษราคัมสีเขาก็ไม่ได้จางหายนะมีแต่สีเข้มขึ้นมานะครับอันนี้เป็นข้อที่สามนะครับในข้อที่สี่ต่อมานะครับในบางครั้งนะลักษณะการซื้อขายพลอยโดยทั่วไป ถ้าเกิดในกรณีของพลอยเทียมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นพลอยสังเคราะห์นะครับว่าพลอยเทียมเนี่ยคือเป็นพลอยที่สีเหมือนกันนะ เรื่องน้ำหนักนะเรื่องน้ำหนักถ้าอย่างในกรณีเพชรเนี่ยง่ายๆเลยถ้าเป็นเพชรแท้เนี่ยน้ำหนักเขาจะอยู่ที่ สามจุดห้าสอง นะ ซึ่งมันจะมีพลอยสังเคราะห์เลียนแบบเพชรเช่นที่เรียกว่า ซี แซด หรือ cubic zirconia เนี่ย ตัวนี้น้ำหนักเขาค่อนข้างมาก ห้าจุดแปด เราจะเห็นว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากันนะครับอย่างเพชรรูปกลมเหลี่ยมเกสร brilliant cut เนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้า มิลนะฮะ เจียดำมาตรฐานเลยทีนี้มันมีพลอยสังเคราะห์เลียนแบบเพชรที่เป็นเพชรรัสเซียเนี่ย เขาก็จะ เอาเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากัน หกจุดห้า แต่น้ำหนักที่ออกมาเนี่ยเพชรนี่ได้หนึ่งกะรัตนะฮะแต่น้ำหนักตัวที่ออกมา หนึ่งจุดแปด กะรัต เราจึงเห็นว่า ในตัวที่เป็นพลอยสังเคราะห์เนี่ย หรือพลอยเทียมบางตัวที่ไม่มีความน้ำหนักหนักมากกว่าของจริงอันนี้ก็เป็นวิธีการในการที่เราจะ สังเกตได้ง่ายๆนะครับฝากไว้นิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราไปซื้อพลอยต่างๆเนี่ย ถ้าหากว่าพลอยเนี่ยมันเป็นชุดเป็นชุดหมายความว่ามีอาจจะมี สาม สี่ ห้าเม็ดเรียงกัน ให้สังเกตนะฮะถ้าสีเหมือนกันเมื่อไหร่ทั้งสี่ห้าเม็ดเนี่ย ให้คิดได้เลยว่านั้นมีโอกาสที่จะเป็นของสังเคราะห์หรือของเลียนแบบนะครับซึ่งตามหลักการธรรมชาติแล้วเนี่ยพลอยเนี่ยร้อยเม็ดก็คือร้อยสี แต่ในการจัดหมวดหมู่ของสีนั้นคือใช้สีที่ใกล้เคียงหรือคล้ายกันเท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้กับท่าน ผู้ที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ว่านี่คือหลักการในการที่จะวิเคราะห์อัญมณีเบื้องต้นสรุปนะครับ ข้อแรกก็คือ พลอยแท้มักมีตำหนิ นะครับ พลอยสังเคราะห์มักจะไม่มีตำหนิหรือไม่มีตำหนิเลยหรือถ้ามีตำหนิก็มีการเชื่อมโยงที่ไม่เหมือนกันนะครับข้อที่สองสีของพลอยแท้เนี่ยไม่สม่ำเสมอจึงต้องมีการตั้งน้ำนะครับซึ่งตรงข้ามกับพลอยสังเคราะห์ซึ่งสีเขาทำออกมาในสีเหมือนกันทั่วทุกที่เลย นะครับ ในข้อที่สามนะครับก็คือเรื่องของการผ่านแสงนะการผ่านแสงก็คือ เรามองผ่านแสงเมื่อไหร่ของแท้เนี่ยนะสีมันจะจืดจางลงอย่างพอสมควร ในกรณีที่เป็นพลอยสังเคราะห์นั้นเมื่อเรามองผ่านแสงเมื่อไหร่นะครับสีที่ออกมานั้นยังสดใส สวยงามอยู่เสมอนะครับในข้อสุดท้ายนะครับพลอยสังเคราะห์บางตัวเนี่ย จะมีน้ำหนักมากกว่าของจริง นะอันนี้เราก็ต้องสัมผัสด้วยรวมไปถึงบางครั้งในเรื่องของอุณหภูมิเช่นหยกเนี่ยถ้าเราจับไม่มีสองพลอยสังเคราะห์หรือว่าพลอยเหลี่ยมตัวไหนที่จะมีความเย็นเท่ากับหยกของแท้นะครับนี่ขอฝากไว้นะครับหากท่านต้องการในรายละเอียดต่อไปที่จะไปศึกษาให้ลึกซึ้งกว่านี้ทางโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครนะครับหลวงพ่อทวีศักดิ์ได้เปิด คอร์สในเรื่องของการอบรมวิเคราะห์อัญมณี หลักสูตรก็สองร้อยชั่วโมงนะครับค่าเรียนเพียงหนึ่งร้อยห้าบาท ถ้าท่านสนใจนะครับไปลึกซึ้งหรือไปเรียนรู้จากทางพวกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ